สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่จอยบ่ได้พาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมากินยำหอยโข่งนาพี่น้อง ยำหอยโข่งนาจ้าพี่น้อง แซ่บๆ จ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศแหน่เนาะจ้าเนาะ พาแต่พี่น้องเฮ็ดกับข้าวซุมื้อหลายเด้พี่น้องจะเบื่อเนาะจ้า มากินของแซ่บๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้อง อู้ย ซื้อมาเด้อจ้าพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเองเด้อจ้า แม่ใหญ่จอยซื้อมาจากร้านหอมปลาแดกจ้าพี่น้อง นี่ อู้ย พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า น้ำลายไหลพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ละจ้ะอุปกรณ์เฮา เพิ่นก็จะให้ไม้แบบนี้มาเนาะจ้ะเนาะ ลุยเลยจ้ะพี่น้อง มันต้องเอามือลุยเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆ พุ้นน่ะ กึดๆ ดีค่ะพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บค่ะพี่น้อง ลองเด้อจ้ะเมนูนี่ คันผู้ใดบ่ทันเคยลอง น้ำยำเนาะ ผักก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มีผักกาดขาวกับผักอีหยังเกาะ เหี่ยวเหรอ แม่ใหญ่จอยบ่ได้ซื้อมา ผู้ใดต้องการกินอันโตมันก็เอาจั่งซี้จ้ะพี่น้อง จ้ำ นี่จิ้มมากๆ อะ มันจะออกมาเป็นโตจั่งซี้เลย แต่ว่าแม่ใหญ่จอยบ่มักกินหม่องนี้มันเนาะ แม่ใหญ่จอยมักกินแต่หัวมันพี่น้อง เดี๋ยวกินแต่หัว แซ่บพี่น้อง จูบกินอยู่ในน้ำอยู่ในหน่วยมันอีกต่างหากพี่น้อง สามรสจ้ะ รสชาติมันสิออกสามรส เปรี้ยวเผ็ด หวานนิดๆพี่น้อง นัว แซ่บๆพี่น้อง แต่กี้บ้านเฮานะเนาะ ยามอันนั้นเนาะ แม่นบ่พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นหอยปังเนาะ มันอันเดียวกันบ่ หอยปังหอยโข่งน่าจะอันเดียวกันเนาะ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะหลายหลายพี่น้อง สดดีๆเด้พี่น้อง บักหอยเพิ่น สดดีคัก จ้ำน้ำมานำ ยำกึดๆ ยุงหลายๆพี่น้อง ระวังเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ โรคไข้เลือดออกระบาดช่วงนี้ อยู่นี่ หม่องเฮือนที่แม่ยายจอยอยู่นี่ ข้างๆมันเป็นป่า บาดนี้ยุงก็หลายหลายพี่น้อง แฮ่งฝนตกแฮ่งหลาย ยากันยุงน่ะยี่ห้อใดก็เอามาฉีดเบิดล่ะพี่น้อง ก็บ่เซา ก็บ่น้อยลงก็ยังหลายอยู่คือเก่า เพราะว่ามันอยู่ติดป่านะพี่น้อง มันอยู่ติดป่ามันก็เลยหลาย ฝนตกเนี่ยแตกบึ้นๆออกมา อู้ยพี่น้อง ยุงหลายแฮง โรคเลือดออกมันก็ระบาดเนาะช่วงนี้พี่น้องเนาะ ดูแลตัวเองพี่น้อง คนเป็นหลายตัวเพิ่นว่า ไข้เลือดออกนะ พี่น้อง จานบักใหญ่แม่ยายจอยสิกินเบิดผู้เดียวแล้วเนี่ย แซ่บ แม่ยายจอยซื้อมาสองชุด สองถุง เพิ่นสิแยกน้ำยำให้ เฮาก็เอามายำเอง มาคลุกเอาเอง บาดเนี่ย ถุงหนึ่งชุดหนึ่งเท่าไหร่วะติ 150 พี่น้อง ถุงหนึ่งชุดหนึ่งน่ะ 150 บาท แล้วเพิ่นก็ให้หลาย คือพี่น้องเห็นล่ะ เต็มจาน แต่ว่ามันก็บ่น่าเชื่อเนาะว่า บักหอยโข่ง บักหอยนา บักหอยปังบ้านเฮา มันจะมีราคาเนาะพี่น้อง เอามาขาย โอ้ย เขาเอามาขายตามร้านอาหารที่ขายอาหารพวกอาหารอีสานบ้านเฮาแบบนี้ ตามร้านอาหารเขารับซื้อ ได้ราคาดีคือหยังนี่ตัวพี่น้อง แต่กี้บ้านเฮาเก็บถิ่มเนาะ แม่นบ่ บักขามคือกันเด้อ บักขามน้อยพี่น้อง บักขามน้อยบักขามอ่อนน่ะแหม กิโลเป็นร้อยเด้อจ้ะ แต่กี้บัดอยู่บ้านเฮาขึ้นเอาหม่องใดก็บ่อึดแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าอยู่กรุงเทพฯ เขาขายกิโล 100 กว่า บักขามน้อย แล้วสมัยนี้เว้าก็เว้าเนาะ มันได้ซื้อกินเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้อง มันได้ซื้อทุกอย่างนั่นล่ะ มันบ่คือแต่ก่อน มันบ่คือสมัยก่อน ยุคสมัยเปลี่ยนไป พี่น้อง สุดยอด เมนูนี้แนะนำเลยพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเคยลองไปลองเด้อจ้ะเด้อ ยำหอยโข่งนานี่ ยำเด้อจ้ะ บ่แม่นตำ ตำก็จั่งต่างหากเนาะ ตำใส่บักหุ่งก็แซ่บ ยำก็แซ่บพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บคัก เอาละจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า แม่ใหญ่จอยก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้าเด้อ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปจนจบเนาะจ้า ให้เกียรติติดตามแม่ใหญ่จอย กดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่จอยเนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง ให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ ร่ำรวยเงินทองเฮงๆ ปังๆ จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่จอยขอตัวลาไปส่ำนี้ละจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า